ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 24 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอหาเรื่องงานแมนยูเป็นข่าวรับเซ้งหอกสูงวัยบาเยิร์นมิวนิกอีกรอบจะได้ไหมโดยแมนยูตกเป็นข่าวอีกครั้งถึงการจ้องจะรับตัวเอริกมัสซิมซูโปโมติงก่อนหน้าตัวเก่งของทางบาเยิร์นมิวนิกกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายหลังจากที่นักเตะหมดความสำคัญในทีมเสือใต้ในช่วงซีซั่นนี้โดยงานนี้ไม่รู้ว่าทีมหรือว่าทางสื่อที่ติดใจแมนยูตกเป็นข่าวอีกครั้งถึงการจ้องจะรับตัวเอริกมักซิมซูโปโมติงก่อนหน้าตัวเก่าของบาเยิร์นมิวนิกกลับมาเล่นกับทางบาเยิร์นมิวนิกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะภายหลังจากที่นักเตะหมดความสำคัญในทีมเสือใต้หลังจากการมาของแฮร์รี่เคนอดีตดาวยิงของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ในครั้งนี้ ซึ่งหัวหอกวัย 34 ปีรายนี้ที่เคยโด่งดังกับทางด้านของสโต๊กซิตี้รวมไปถึงทางด้านของชาเก้และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงย้ายเข้าสู่ทางเสือใต้ตั้งแต่ช่วงปี 2020 ถึงตรงนี้ลงสนามไปทั้งสิ้น 109 นัดซัดไปมากถึง 38 ประตูแต่อย่างไรก็ตามด้วยการมาของแฮร์รี่เคนที่เข้ามายิงระเบิดเถิดเทิงถึง 25 ประตูไปแล้วทำให้ซูโปโมติงหลุดออกเป็นสำรองถาวรในช่วงซีซั่นนี้ได้ลงเล่นทั้งหมด 21 นัดแต่เป็นสำรองแทบทั้งหมดเลยและก็ยิงได้ถึง 3 ประตูล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่าซูโปโมติงต้องการจะย้ายออกจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเพื่อจะไปหาโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอกับทีมอื่นและก็มีความเป็นไปได้ที่ทางแมนยูนั้นจะเข้าหาในช่วงตลาดเดือนนี้ด้วยสัญญายืมตัวจนถึงช่วงจบซีซั่นนี้ โดยแมนยูเคยเป็นข่าวกับทางแข้งแคเมรูนรายนี้มาก่อนแล้วแต่ไม่เคยมีการทาบทามเป็นจริงหรือว่าเป็นจังแต่คาดการณ์กันว่าทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นจะยอมปล่อยตัวหากได้รับข้อเสนอที่ดีพอเช่นค่าเช่าค่ายืมสักก้อนหนึ่งหรือการที่ทางแมนยูนั้นจะยินดีรับผิดชอบค่าจ้างของนักเตะแบบ 100% ในระยะการยืมตัวใช้งานในครั้งนี้ทางนี้ช่วงที่เซ็นฟรีนะฮะมาอยู่กับทางสโต๊กซิตี้ช่วงซีซั่น 2017 เนี่ยซูโมโปติงเนี่ยกดไปแล้วถึง 5 ประตูจากการลงสนาม32 นัดก่อนจะถูกหวยได้ย้ายไปเล่นกับทางซูเปอร์สตาร์อย่างทางเอ็มบัปเป้เนย์ม่าร์และก็อังเคิลจิมาเรียและก็เอดิสันคาวานี่ที่เปเอสเชในซีซั่นวันรุ่งขึ้นนั่นเองครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เสือเฒ่าโปติงในครั้งนี้ เรามาดูข่าวจอบานกันครับเอาได้ยังไงงานนี้ไม่กลับแมนอยู่แล้วเมสันกรีนวูดสั่งทีมงานปิดดีลลับกับทางบาร์เซโลนาให้จงได้ โดยงานนี้ทางด้านของเมสันกรีนวูดบอกให้ทีมที่ปรึกษาของตนเองนั้นจัดการทำเรื่องให้กับเขาได้ไปซบที่บาร์เซโลนาหลังจบซีซั่นนี้หลังเจ้าตัวนั้นทำผลงานได้ดีระดับหนึ่งกับทางทีมของสเปนตามการเปิดเผยของเดอะซันสื่อจอมแฉของผู้ดีอังกฤษโดยงานที่ทางเมสันกรีนวูดนะฮะกองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะสั่งให้ทีมที่ปรึกษาของเขาดำเนินการเรื่องให้เขาเนี่ยได้ย้ายไปอยู่กับทางด้านของบาร์เซโลนาในช่วงสมัยนี้ให้จงได้ตามการรายงานของทางด้านของสื่อจอมแฉ สื่อของผู้ดีอังกฤษโดยปัจจุบันกรีนวูดเองนั้นกำลังเล่นให้กับทางเคตาเฟ่ด้วยสัญญายืมตัวหลังจากที่เขาโดนแฟนบอลปีศาจแดงในอังกฤษนั้นต่อต้านอย่างหนักจากการที่เจ้าตัวนั้นเคยตกเป็นประเด็นว่าก่อเหตุรุนแรงกับแฟนสาวของตนเองไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการทำร้ายร่างกายและการพยายามข่มขืนเธอในครั้งนั้น ทางนี้แข้งวัย2 ปีรายนี้ก็ทำผลงานได้ดีระดับหนึ่งนะฮะกับการเล่นที่คาตาเฟ่ด้วยการทำไปถึง 5 ประตูกับการลงเล่นทั้งหมด 19 นัดในทุกรายการซึ่งกระแสข่าวเกี่ยวกับอนาคตของเขาก็มีทั้งเรื่องที่ทางแมนยูอาจจะพิจารณาเก็บเขาเอาไว้และเรื่องที่ตัวนั้นอาจจะโดนปล่อยออกจากทางทีมแบบถาวรในครั้งนี้ก็เป็นได้กระทั่งนั้นล่าสุดทางสื่อจอมแฉคือสื่อของผู้ดีอังกฤษก็แจ้งข่าวนิรนามเลยนะว่ากรีนบูชอยากจะย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาเป็นอย่างมากเลยนะจนสั่งให้ทีมงานของตนเองนั้นดำเนินเรื่องนี้ให้จงได้โดยวงในเจ้าเดิมบอกด้วยนะว่าบาร์เซโลนาเองนั้นก็อยากจะเซ็นสัญญากับกรีนบูชเหมือนกันส่วนแมนยูก็มองว่าการขายเขาออกไปจะเป็นผลดีที่สุดต่อทุกฝ่ายเพราะทีมเพิ่งจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้ทางเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้บริหารและพวกเขาก็ไม่อยากจะให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีตั้งแต่ตอนเริ่มบริหารงานกับทางทีมในครั้งนี้โดยจะไม่เชื่อกันนะว่าถ้าเกิดว่าจะมีการทำสัญญาระหว่างทางกรีนบูชกับซาบาเซโลนาแล้วนั้นมันก็จะเป็นการทำสัญญาแบบมีเงื่อนไขการจ่ายเงินที่ขึ้นอยู่กับจำนวนเกมที่ทางกรีนบูชลงสนามด้วยและตัวกรีนบูชเองก็ตั้งเป้าที่จะได้กลับไปเล่นในทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะผมเป็นนะว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้อดีตตัวความหวังของทางแมนยูกูรูชี้ชัดเหตุผลที่ทางทำให้ป็อกบาเจอวิกฤตในอาชีพการค้าแข้งของตนในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของคาร์มซูเนสนะฮะอดีตกุนซือลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าทางพอล ป็อกบาอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของทางแมนยูเองนั้นมีทัศนคติแบบผิดๆนะฮะซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นทางอาชีพต้องถอยหลังลงคลองในครั้งนี้ โดยทางซูเนสซึ่งปัจจุบันรับบทเป็นนักวิเคราะห์กล่าวเลยนะว่าเขามีคุณสมบัติทุกอย่างที่จะเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในโลกแต่สิ่งที่แย่ที่สุดนั้นเกิดขึ้นกับเขาก็คือการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเพราะว่าเขาเองนั้นสามารถหันกลับมาพูดว่าฉันเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกนะผมคิดว่าณจุดนั้นมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาที่ถอยหลังลงคลองในอาชีพของเขาเองกองกลางเฟรนช์แมนรายนี้เคยทำสถิติเป็นนักเตะค่าที่ตัวที่แพงที่สุดในโลกหลังย้ายจากทางจูเวนตุสหวนกลับมาเล่นกับทางแมนยูเมื่อปี 2016 ด้วยค่าตัวมหาศาลมากถึง 89 ล้านปอนด์แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในสีเสื้อปีศาจแดงในคำรบที่ 2 มากมายนักหลังจากที่หมดสัญญากับทางแมนยูเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาป็อกบาเองก็ไกลแล้วก็ย้ายกลับไปยังจูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัวแต่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเลยก็ว่าได้ชุดได้ลงเล่นเพียงแค่ 10 เกมและในปีนี้ดาวเตะในวัย 30 ปีรายนี้ถูกตรวจพบนะว่าในร่างกายมีสารกระตุ้นเป็นบวกซึ่งทำให้โดนแบนยาวมากถึง 4 ปี สำหรับทางป็อกบาเองแล้วก็เคยมีดีกรีเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2018 นะฮะร่วมกับทางทีมชาติฝรั่งเศส 1 สมัยด้วยกันในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกนะโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าน่าสงสารจริงๆแต่ก็ถือว่าเป็นชะตาชีวิตของเขาที่เลือกเองสุดท้ายก็ถอยหลังลงคลองไปซะอย่างนั้นไอ้หัวเปลี่ยนสีพอบอกว่า เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ลุยพรีเมียร์ลีกหรือไม่วิกเตอร์โอซิเมนเผยตัดสินอนาคตของตนเองเป็นที่เรียบร้อยโดยทางวิกเตอร์โอซิมเฮมนะฮะยอดดาวยิงนาโปลีระบุชัดเจนรู้อยู่แล้วอนาคตของตนเองจะไปในทิศทางไหนหลังจบซีซั่นนี้พร้อมอวยพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกแถวหน้าของโลกเลยนะโดยทางวิกเตอร์โอซิมเฮมกองหน้าคนเก่งของนาโปลีสโมสรดังในศึกกันโชเซียอิตาลีเปิดเผยเลยว่าเวลานี้ตนตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยสำหรับอนาคตในการค้าแข้งของตนเองหลังจบฤดูกาลปัจจุบันทั้งนี้ทางโอซิมเฮมเองซึ่งมีข่าวเกี่ยวโยงกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงเชลซีและก็อาร์เซนอลเพิ่งจะต่อสัญญากับทางนาโปลีออกไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 เมื่อไม่นานมานี้โดยมีเงื่อนไขในค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณราว 120 ถึง 130 ล้านยูโรตีเป็นเงินไทยประมาณ 4,680 ล้านถึง 5,070 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยมีข่าวลือมากมายที่โยงกับผมมากมายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะซึ่งสำหรับผมและผู้เล่นกองหน้าอย่างผมแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังได้อยู่แล้วหัวหอกเวอร์ชันป่านี้ก็ได้กล่าวนะฮะซึ่งปัจจุบันนั้นในภารกิจการรับใช้ทีมชาติไนจีเรียสู้ศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่ประเทศไอวอรี่โคสต์ให้สัมภาษณ์ CBS เมื่อเร็วๆนี้บอกว่าแน่นอนอยู่แล้วพรีเมียร์ลีกคือหนึ่งใน ลีกที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกแต่ผมตอนนี้อยู่กับทางนาโปลีผมเพิ่งจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่และก็กำลังมีความสุขอยู่ที่นั่นนะตอนนี้ผมรู้แล้วผมอยากจะทำอะไรก็ได้ตอนจบฤดูกาลนี้ผมรู้อยู่แล้วผมอยากจะทำอะไรกับอาชีพการค้าแข้งของตนเองและผมเองนั้นก็อยากจะตัดสินใจด้วยตัวของผมเองและอยากจะจบฤดูกาลนี้แบบสวยๆกับทางด้านของนาโปลีก่อนนะหลังจากนั้นผมก็จะออกมาพูดถึงการตัดสินใจของตนเองที่เลือกเอาไว้ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะ สำหรับทางฤดูกาลนี้นะฮะโอซิเมนเนี่ยลงเล่นให้กับทางนาโปลีไปแล้ว ทุกรายการรวมแล้วทั้งสิ้น 18 นัดทำได้ 8 ประตูในครั้งนี้นั่นเองนะ ผมเป็นว่างานนี้วิกเตอร์โอซิมเฮมนะฮะที่มีข่าวกับทางด้านของแมนยูแต่ไม่รู้ว่าจะจบกับแมนยูหรือไม่งานนี้ไม่มีใครรู้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แกร่งพอจะเล่นกับพรีเมียร์ลีกไหมแอนดี้โคเชียร์แมนยูคว้าตัวคาริมเบนเซม่ามาร่วมทีมนะโดยแอนดี้โคระบุเลยว่าแมนยูควรจะเดินหน้าในการล่าตัวคาริมเบนเซม่ามาให้จงได้โดยเชื่อว่าแข้งวัย 36 ปีรายนี้ยังสามารถเล่นระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษไหวอยู่นะโดยทางแอนดี้โคตำนานกองหน้าของทางแมนยูแสดงความเห็นว่าปีศาจแดงควรจะเอาคาริมเบนเซม่าหัวหอกอันจิอัชมาร่วมทัพซึ่งอนาคตของเบนเซม่านั้นกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจ หลังจากที่มีกระแสข่าวลือว่าเจ้าตัวนั้นต้องการจะบอกลาการเล่นในซาอุดิอาระเบียทั้งที่เพิ่งจะย้ายไปเล่นกับที่นั่นเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนเท่านั้นแต่หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะว่าเขาเล่นระดับลีกสูงสุดของทวีปยุโรปได้หรือเปล่าวะเมื่อพิจารณาถึงการที่เจ้าตัวนั้นมีอายุ 36 ปีแล้วในครั้งนี้ และคนถามมาว่าถ้าเป็นเขาแล้วเขาจะเอาเบนเซม่าไปอยู่กับทีมได้หรือไม่นั้นโคก็ตอบว่าเอาสิระดับ 150% เลยผมจะเซ็นสัญญากับเขาต่อให้มันเพียงแค่การให้เขาเข้ามาซ้อมกับทีมแค่รอบเดียวก็ตามทีผมเคยแปลกใจเป็นอย่างมากตอนที่เขาย้ายออกจากทางด้านของเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ผมก็พอใจและก็พอเข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ